นี้ปทุมธานีจำได้ไหมคะว่าผู้ชายคนหนึ่งขี่ฮาร์เลย์มา และปรากฏมาสั่งข้าว
ครับ
ทีนี้ปรากฏว่าเหลือบไปเห็นอ้าวคู่กรณีฉันตั้งแต่2 ปีที่แล้ว
เออ
มันตบหน้าฉันฉันแค้นมากขี่รถกลับบ้านไปเอาปืนแล้วมายิงคนตั้งคำถามว่าจริงๆเหรอแค่โดนตบหน้า2
โอ้โฮ
ปีที่แล้วแค้นจนถึงวันนี้จนต้องฆ่าเขาจริงๆเหรอล่าสุดจับกุมตัวได้แล้วนะคะชื่อในป้อมค่ะโดยกรณีนี้นายสุรัตน์ดำชำไวยหรือว่าบังแอถูกนายนันทวัฒน์หรือว่าป้อมอายุ 47 ปีคู่อริใช้ปืนจ่อยิง1นัดเข้าปลายคางเสียชีวิตคาจานข้าวอยู่ที่ร้านขายข้าวเนี่ยแหละค่ะซึ่งเหตุเกิดในพื้นที่ตำบลคลองหนึ่งอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีปมแค้นก็อย่างที่ว่าถูกตบหน้ามา2 ปีที่แล้วพอเห็นก็เลยเอาปืนกลับมาแล้วก็มายิงเหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึก 29 กรกฎาคมล่าสุดช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะตำรวจสามารถเข้าไปจับกุมตัวผู้ที่ก่อเหตุไว้ได้จับกุมตัวป้อมที่บ้านญาติหลังมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตนะคะที่อำเภอคลองหลวงยึดปืนไทยประดิษฐ์ได้1กระบอกคุมตัวมาสอบปากคำเบื้องต้นสิ่งที่นักข่าวคาใจมากป้อม แค่ตบเนี่ยนะ แค้นขนาดนั้นเลยเหรออ้าวป้อมตอบว่ายังไงฟังค่ะ
ตบหน้าเรา มันต่อยถ้ามันตบหน้าผมดั้งผมจะหักได้ไง
อืม
ครับ แล้วก่อนหน้านี้เคยแบบพยายามเคลียร์ ใครผมว่าจะเคลียร์กับมันนะมันหายไป
อืม แล้วมีเรื่องกันมานานยังพี่ป้อม
เดี๋ยวพูดขออนุญาตนะครับขออนุญาตนักข่าวนะครับ
ตกลงใช่จริงๆแค้นฝังหุ่น
เออ
2 ปีที่แล้วแต่เขาบอกว่าแค่ตบแล้วดั้งผมมันจะหักเหรอเพ่
โอ้มากกว่านั้นหรือเปล่า
มันน่าจะมากกว่านั้นใช่ค่ะด้านพลตำรวจตรียุทธนาผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปทุมธานีบอกว่าหลังสอบปากคำผู้ต้องหาก็คือในป้อมรับสารภาพว่าเป็นปัญหาส่วนตัวเคยมีเรื่องกันจริงๆเมื่อ2 ปีก่อนฝังใจและเสียหน้าด้วยเนี่ยสำคัญเสียหน้า
โอ้โฮ อืม
คือทราบตัวแล้วก็กดดันมาตลอดนะครับแล้วก็จนจับกุมตัวได้ ในณวันนี้นะครับครับผมครับ สาเหตุก็คือเขาก็ให้การรับสารภาพนะครับว่าเขายิง ใช้ปืนไทยประดิษฐ์ที่เขาถืออยู่เนี่ยยิงแต่ว่า ประเด็นก็เคยถามเมื่อกี้ก็ว่าก็มีสาเหตุโกรธเคืองส่วนตัวมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับเคยมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกัน
ครับทีนี้เขาหลบหนีนี่คือมีคนให้ความช่วยเหลือไหมฮะ
ถามว่าเป็นเรื่องปกตินะครับเวลาเขาคนก็มีที่คนเป็นคนแถวนี้แหละมีร้านขายอาหารอยู่หลังโรงแรม แมนฮัตตัน
ครับ
เขาก็มีภรรยา
หลังจากนั้นตำรวจนำป้อมไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพทุกจุดนะคะก่อนจะนำคุมตัวขึ้นรถกลับโรงพักเพราะว่าเกรงว่าจะเกิดเหตุวุ่นวายเกิดขึ้นค่ะ
ครับ
ดูดีไม่มีสะดุดด้วยภาพและเสียงคมชัดระดับ Full HD 34 HD App โหลดฟรี โหลดเลย